เหตุผลที่คนเฒ่าคนแก่บ้านเฮาไปอยู่นำลูกนำหลานในเมืองบ่ได้ โอ้ย เอากูไปส่งบ้านแด่ มื้อใดก็คิดฮอดแต่บ้าน นี่แหละเหตุผล ความสุขของเพิ่น เพิ่นก็สิมักปลูกมักฝัง อันนี้ต้นใบแมงลัก บ้านข้อยก็สิเอิ้นผักอีตู่นั่นแหละ ผักนางตู่ เว้าม่วนๆ ก็คือผักนางตู่นั่นแหละ เพิ่นก็สิมักปลูกมักฝังจั่งซี้แหละ ของอยู่ของกิน ตามหัวตามสวน นี่ เพิ่นก็สิปลูกของเพิ่นจั่งซี้ อยู่กับธรรมชาติของเพิ่นจั่งซี้ อาหารเช้า ผู้ใดเคยกินแด่ ขอคนละคอมเมนต์ ผู้ใดว่าแม่นความข้อยบ่ เพิ่นไปอยู่นำลูกนำหลานบ่ได้ เพิ่นก็ห่วงจั่งซี้เพิ่นนี่แหละ มักปลูกมักฝัง